สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะฮะ จะถามเพื่อนๆว่า คุณเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์ Henry หรือเปล่า หลายคนจะงง Henry คืออะไรนะ Henry นะ Henry คืออะไรนะ Henry คืออะไรนะ คือกลุ่มคนนะเฉลยเลยแล้วกันไม่ต้อง ยืดยาวนะ Henry คือกลุ่มคนที่มีรายได้เยอะ แต่ไม่รวยสักทีนะฮะ นะบางคน ไม่มีรายได้เยอะก็ฝันเพียงแค่ว่าขอให้มี รายได้มีเงิน ซื้อข้าวกิน3มื้อมีเงินจ่ายค่าเช่าห้องทุกเดือนโดยไม่ขัดสน มีเงินผ่อนรถทุกเดือนโดยไม่ขัดสน ขอแค่นี้นะครับแต่กลุ่มคนที่เป็นที่เรียกว่าเผ่าพันธุ์ Henry เนี่ยนะฮะ Henry นะถ้าเป็นนักฟุตบอลก็อองลีนะฮะแต่นั่นคือภาษาฝรั่งเศสแต่ว่า ภาษาอังกฤษเรียก Henry เนี่ยนะฮะคือ เป็นคนที่มีรายได้เยอะแต่ไม่รวยสักที นะ Henry ก็คือ ตัวย่อนะครับ Henry เนี่ยก็ H นะฮะ H ฮ่องกงก็คือ High E ก็คือ earner นะครับ N คือ not R ก็คือ rich นะฮะ Y ก็คือ yet นะฮะก็คือ high earner not rich yet นะฮะคือมีรายได้เยอะแต่ไม่รวยสักทีนะครับ บอกว่านะครับคนไทยเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ย อายุเฉลี่ยของคนไทยโดยทั่วไปนะ ที่จะเสียชีวิตนะ ผู้ชายนะฮะอายุเฉลี่ยที่ประมาณ 72.4 ปีอาทิตย์ว่า72 ปีแล้วกันผู้ชายเนี่ยผู้ชายคนไทยเนี่ย72 ปีต้องตายแล้วโดยเฉลี่ยนะ ผู้หญิงไทยเนี่ยอายุเฉลี่ย 78.9 ที่ว่า79 ปีผู้หญิงอายุยืนกว่าผู้ชาย ผู้ชาย72 ตายแล้วผู้หญิงนี่79 ตายนะครับคือผู้หญิงเนี่ยอายุยืนกว่าผู้ชายประมาณ6 ปี นะ6 ปีถึง7 ปีนะครับ ทีนี้ยิ่งอายุยืนเนี่ย นะจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าหลายคนก็ยังไม่อยากรีบตายหรอกแต่คือ อายุยืนก็ดีแต่ว่านะครับถ้าคุณอายุยืนแล้วคุณมีเงินเก็บไม่เพียงพอ อันนี้ ยอมตายซะดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่าคนเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะหมดเรี่ยวหมดแรงในการทำงานหาเงินเนี่ย ก็60อะโดยเฉลี่ยนะที่ว่าถ้าเกิดคนที่ทำงานเป็นมนุษย์กินเงินเดือนกินเงินเดือนเป็นลูกจ้างเขาอะ อายุ60ไม่มีคนจ้างแล้ว นะครับก็ต้องเขาเรียกว่าปลดเกษียณตัวเองนะแล้วถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยอายุ60จนถึงอายุ72หรือเป็นผู้หญิงเนี่ยอายุ60ถึงอายุ79 คุณต้องอยู่โดยไม่มีรายได้ไปเลยอ่ะอีก12ปี หรือ19ปีสำหรับผู้หญิงนะ แล้วคุณจะอยู่ได้ยังไงนะถ้าคุณไม่มีรายได้หรือเงินเก็บที่มากเพียงพอนะ คุณอาจจะมีอายุยืนแบบทนทุกข์ทรมาน นะอันนี้ลองไปคิดกันเอาเองนะครับว่าหลายๆคนจะเป็นยังไงนะในเมื่อนึกภาพตัวเองตอนอายุ60เป็นต้นไปแล้ว แล้วกว่าจะตายอีก10กว่าปี20ปีเนี่ย นะ บางคนเนี่ยนะครับจะงงว่าเฮ้ย กูก็รายได้เยอะนี่หว่าแต่ทำไม มันจะไม่มีเงินพอใช้ตอนแก่ได้ไงวะ นะครับคำตอบคือพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยใช้เงินที่มีหรือเงินที่หามาได้เนี่ยจนหมด เลยเดือนต่อเดือนไม่เหลือเงินเก็บนะฮะ รายจ่ายเท่ากับรายได้นะครับ บางคนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าชะล่าใจหาได้เท่าไหร่ใช้เท่านั้น นะเพราะยังหลงว่าอายุยังไม่เยอะ อีกนานกว่าจะแก่อายุตอนนี้27เฮ้ย30ค่อยเก็บเงิน พอ30 31ค่อยเก็บเงิน31 32ค่อยเก็บเงินนะคุณก็จะ ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะ เร็วผัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมออมเงินสักที นะมันก็จะไปเรื่อยๆคุณจะมารู้ตัวทีอายุ 40-50 นะ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเราเริ่มตระหนักถึงปัญหานี้ และคุณไม่อยากเป็น Henry เนี่ยนะฮะ คือรายได้เยอะแต่ไม่รวยเนี่ย คุณต้องเข้าใจงบ2งบคืองบกำไรขาดทุนและงบดุล แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่อง Henry นะ ผมพูดถึงพวก Henry ให้ฟังก่อนนะคุณจะเป็น Henry อ่ะถึงจะมีรายได้ เยอะแต่ไม่มีเงินเก็บคุณยังดีกว่าคนที่มีรายได้น้อย แล้วไม่พอใช้นะ อันนี้น่าสงสารนะเขาแค่เพียงแค่หวังว่าขอมีรายได้ให้เท่ากับรายจ่ายทุกเดือนเขา happy แล้ว แต่พวกคุณเนี่ยมีรายได้เยอะ นะ แต่คุณก็ ดันไปสร้างรายจ่ายให้มันเยอะตามรายได้ขึ้นไปอีก ไม่คิดจะเก็บเงินนะเพราะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าพวก Henry ที่แบบไม่อยากจะเป็น Henry แล้วอ่ะนะคุณต้องเข้าใจ2งบ 2งบนี้คืออะไรนะฮะ มันก็เปรียบเสมือนคุณเป็นเจ้าของบริษัทบริษัทคือตัวคุณนั่นแหละนะงบแรกคืองบกำไรขาดทุนนะงบกำไรขาดทุนคือรายได้นะครับหักค่าใช้จ่าย คงเหลือเท่าไหร่นั่นคือกำไรนี่คือบริษัทนะ คงเหลือเท่าไหร่นั่นคือกำไรถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาล่ะคืออะไร รายได้ ลบ รายจ่ายเหลือเท่าไหร่คือเงินออมนะ เงินเดือนแสนเงินเดือน150,000ผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนบัตรผ่อนทุกอย่าง เหลือเดือนละ10,000นั่นแหละคือเงินออมของคุณคือ10,000นะ อันนี้ก็ยังดีนะที่ไม่เป็น Henry Henry คือไม่เหลือเงินเก็บเลยรายได้กำไรเงินเดือน150,000ใช้หมด150,000นะ แต่ในทางกลับกันผมให้หลักคิดง่ายๆที่เมื่อกี้บอกว่ารายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออม แต่ทำไมคุณไม่เอาอย่างนี้ล่ะครับ รายได้ ลบเงินออม เท่ากับรายจ่าย จะดีกว่าไหม เช่นถ้าตามสูตรฝรั่งบอกว่าเก็บไปเลย 20% ของรายได้ถ้าคุณมีเงินเดือนเยอะๆคุณเก็บได้ 20% แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินเดือนน้อยๆเก็บไม่ได้หรอก 20% น่ะสมมติเงินเดือนคุณ 30,000 จะเก็บ 20% 6,000 ผมว่าอาจจะเก็บไม่ได้นะ เพราะอาจจะใช้ไม่พอนะแต่ถ้าเกิดคนเงินเดือน 150,000 เก็บไปเลย 20% คือ 30,000 บาท นะเอา 150,000 ลบเงินที่คุณจะเก็บ 30,000 บาทเหลือใช้ 120,000 ใช้ไปให้หมดเลยครับ ใช้หมดไปเลย ไม่มีใครว่าเพราะคุณกันเงินเก็บไปแล้ว 30,000 นะอันนี้คือให้ดูมุมมองนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะต้องเก็บเงินนะเก็บเงินในขณะที่คุณมีรายได้เยอะนะไม่ใช่คุณมีรายได้เยอะคุณก็ไม่คิดจะเก็บเงิน ผมยกตัวอย่างว่าอย่างนี้ สมมุตินะครับคุณเริ่มทำงานตั้งแต่อายุเรียนจบอายุเข้ามาได้เงินเดือนสัก 15,000 ทำได้สัก 2-3 ปีเป็น 20,000 สัก 2-3 ปีเป็น 30,000 นะคุณอายุก่อน30คุณมีเงินเดือนประมาณ 30,000 35,000 คุณก็ยังใช้ได้อยู่คุณก็ยังอยู่ได้ นะแล้วก็คุณก็ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินจนกระทั่งแบบว่าเป็นหนี้เสียอะไร นะก็คือยังหมุนต่อไปได้แต่คุณจะมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณอายุประมาณ30เงินเดือน 35,000 แหมถ้าเกิดกูได้เงินเดือนขึ้นสัก 45,000 เนี่ยขึ้นอีกสักหมื่นเนี่ยชีวิตกูจะดีขึ้นมากกว่านี้แล้วกูจะมีเงินเก็บเพราะทุกวันนี้เงินเดือน 35,000 เนี่ยไม่มีเงินเก็บเลยเพราะว่าใช้หมด นะ อ่ะอยากได้เงินเดือนเพิ่มอีกสัก10,000ก็ล่อนจดหมายสมัครงานไปทั่วเลยนะ ปรากฏว่ามีบริษัท อะไรก็สักอย่างหนึ่งนี่แหละใจดีเรียกคุณไปสัมภาษณ์งานและให้เงินเดือนคุณเพิ่มขึ้น นะจาก 35,000 เป็น 45,000 นะสมมุติเนี่ยเดือน ธันวาเนี่ยคุณทำงานอยู่ที่เก่าเงินเดือน 35,000 พอเดือนมกราในปีถัดไปคุณย้ายที่ทำงานไปอยู่ที่ทำงานใหม่คุณได้เงินเดือน 45,000 ขึ้นมาทันทีเลย ห่างกันแค่เดือนเดียวเนี่ยคุณมีเงินเดือนเพิ่มขึ้น 10,000 นะครับแล้วคุณก็เงินเดือน 45,000 45,000 ไปตลอดทั้งปีนั้นทั้งปีเลย แต่ปรากฏว่าท่านถ้าเป็นคุณคนเก่าตอนที่คุณเงินเดือน 35,000 ถ้าคุณเป็นคนเก่าตอนที่คุณเป็นคนเงินเดือน 35,000 คุณเป็นคนพูดเองแล้วพูดกับตัวเองว่าถ้าเงินเดือน 35,000 เนี่ยไม่มีเงินเก็บแต่ถ้าเงินเดือนสัก 45,000 กูจะเก็บเงินเดือนละหมื่นเลย เพราะว่ากูได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีก 10,000 ก็ต้องเก็บเงินเดือนละหมื่นเพราะขนาด 35,000 คุณยังอยู่ได้ แต่คุณไม่มีเงินเก็บเพราะฉะนั้นถ้าได้เงินเดือน 45,000 มีเงินเก็บแน่นอนเดือนละหมื่น แต่ลองดูในแง่ความเป็นจริงเนี่ยฮะ สมมติปีนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยปี66อะไรเนี่ย64นะสมมติเดือนธันวา64เงินเดือน 35,000 แม่ไม่มีเงินเก็บเลยถ้าได้เงินเดือนสัก 45,000 จะมีเงินเก็บเก็บเงินเดือนละหมื่น พอเดือนถัดไปในต้นปี65คุณย้ายที่ทำงานได้เงินเดือน 45,000 ตั้งแต่มกรา65จนถึงธันวา65คุณได้เงินเดือน 45,000 คุณต้องมีเงินเก็บ 120,000 เพราะปีที่แล้วคุณยังพูดเลยคุณจะเก็บเงินให้ได้เดือนละหมื่นถ้าคุณค่าเงินเดือนคุณเพิ่มขึ้น10,000เอาให้เลยร้อยทั้งร้อยไม่มี <laughs> เงินเก็บหรือบางคนก็เก็บไม่ถึง ก็ยังดีแต่บางคนไม่มีเงินเก็บเหมือนเดิมนั่นแหละ เหมือนเดิมจากตอนที่เงินเดือน 35,000 นั่นแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณก็สร้างรายจ่ายให้มันเพิ่มขึ้นตามเงินเดือนที่คุณมีอยู่นั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีเงินเก็บเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ที่บอกว่าแหมตอนนี้ไม่มีเงินเก็บเลยถ้าได้เงินเดือนมากขึ้นกว่าเดิมจะสบายมากเลยจะมีเงินเก็บ มันเป็นคำพูดที่ เป็นเพียงลมปากนะครับอันนี้คือพูดให้คิดนะพูดให้คิดนะลองไปคิดดูนะ อย่าสร้างรายจ่ายเพื่อให้มันไปขยับเท่ากับรายได้สิในเมื่อคุณจะสร้างรายได้ขึ้นไปเรื่อยๆแต่รายจ่ายคุณก็ตามขึ้นไปเรื่อยๆแบบไม่มีประโยชน์อะแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกคืองบกำไรขาดทุนนะคุณต้องมี รายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออมหรือเอารายได้ลบเงินออมเหลือเท่าไหร่ก็ใช้ไปให้หมดเลยไม่มีปัญหาเพราะคุณกันเงินออมไว้แล้วนะครับ อันนี้คืองบกำไรขาดทุนนะฮะ ทีนี้ไปดูในส่วนของงบดุลนะเขาบอกว่า งบดุลเนี่ยคือทรัพย์สินกับหนี้สินนะคุณต้องมาเทียบกันว่าคุณมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินหรือไม่ลองคำนวณกันดู นะครับทรัพย์สินมีอะไรบ้างอะรถ บ้าน เงินเก็บเงินฝาก โทรศัพท์มือถืออย่าไปคิดนาฬิกาถ้าเป็นแบบรุ่นที่เป็นเขาเล่นกันหรือลงรับจำนำรับจำนำอันนี้โอเคหรือมีทองมีสร้อยทองมีอะไรอย่างนี้โอเค นะครับ ทรัพย์สิน มานั่งคำนวณดิมันบวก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 หรือมีเท่าไหร่ ถ้าเป็นรถนี่เอาราคาที่เต็นท์รับซื้อนะอย่าเอาราคาที่เต็นท์ขายนะ มาบวกบวกกันเท่าไหร่ นี่คือทรัพย์สินคุณนะแล้วคุณดูหนี้สินสิมีอะไรบ้าง บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลสินเชื่อเงินสดบัตรกดเงินสด หนี้เพื่อนหนี้แม่หนี้พ่ออะไรรวมมานี้ทรัพย์สินกับหนี้สินอะไรมีมากกว่ากัน ลองไปคิดกันดูนะฮะถ้าเกิดคุณมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินโอเค ถึงแม้จะไม่มี เงินเก็บแต่ละเดือนก็ถือว่าเงินคุณไปอยู่ในทรัพย์สินถือว่าโอเค แต่ถ้าเกิดทรัพย์สิน มันน้อยกว่าหนี้สินอันนี้ซวยละ บางทีบอกไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยว่ะแต่แม่งเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ 300,000 <laughs> อันนี้ซวยละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องดูตรงนี้ด้วยนะทรัพย์สินงบดุลทรัพย์สินเท่ากับหนี้สินหรือเปล่านะครับทีนี้บางคนเนี่ย เงินเก็บ ก็ มี เหมือนกันแต่ไม่เยอะแต่ว่าไปอยู่ในรูปแบบของทรัพย์สินมากเช่น อาจจะผ่อนบ้านแล้วบ้านก็อยู่อาศัยด้วยผ่อนบ้านกั้นใจผ่อนบ้านมา10ปีซื้อบ้านมา3ล้านนะผ่อนไป10ปีเหลือประมาณล้านห้าสมมตินะ แต่บ้านมันขึ้นไป5ล้านแล้วเฮ้ยอย่างนี้คือว่าคุณมีทรัพย์สินละ นะครับนะอันนี้คุณต้องค่อยๆเก็บเงินนะแต่อย่างที่ผมบอกว่าการเก็บเงินเนี่ยนะครับวัดกันที่เงินเก็บนะไม่ได้วัดกันที่รายได้นะ บางคนเงินเดือน 100,000 เก็บเดือนละ 10,000 แต่บางคนเงินเดือน 50,000 แต่เก็บเดือนละ 15,000 คนเงินเดือน 50,000 ระยะยาวมันรวยกว่าคนเงินเดือนแสนนะเพราะมันเก็บเงินมากกว่า นะครับ นะ นี่ผมย้อนไปในคลิปก่อนๆที่ผมเคยทำคลิปนะ บอกว่าก่อนที่คุณจะคิดลงทุนเนี่ยคุณต้องเก็บออมก่อน คุณต้องออมเงินให้ได้ก่อนคุณค่อยคิดลงทุนนะ หลายคนออมเงินยังไม่ได้เลยจะคิดลงทุนแล้วนะแต่หลายคนเนี่ยจะต้องออมเงินก่อนเพื่อคิดลงทุนแต่มันมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะก่อนที่คุณจะคิดออมเงินน่ะไอ้หนี้สินที่มีอยู่อะพยายามลดหนี้ก่อน นะครับ หนี้ต้องไม่เหลือหรือน้อยที่สุดแล้วค่อยออมเงินออมเงินเสร็จแล้วค่อยไปคิดลงทุนนะเป็น step แบบนี้ นะครับ นะถ้าคุณยิ่งเริ่มคิดจะเก็บเงินได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งคิดตอนอายุน้อย ยิ่งดี นะผมเตือนไว้เลยเพราะว่าผมเองเป็นผมยังเสียใจทุกวันนี้ผมไม่ค่อยได้เก็บเงินตั้งแต่เด็ก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเก็บเงินเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ อย่าเป็นเลยนะครับไอ้ Henry เนี่ยถ้าคุณ นะ คือโชคดีแล้วที่คุณมีเป็นคนที่มีเงินเดือนสูงเนี่ย คว้าโอกาสนั้นไว้ซะ เก็บออมเงินให้ได้เร็วที่สุดและมากที่สุด แล้วคุณจะไม่ลำบากตอนแก่นะครับ เชื่อผม โอเคสำหรับ